Why are we always looking for more?
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมช่องตัวร้าย Channel อีกแล้วนะครับเนาะอยู่กับหน้าค่ายของ GOLDSTAR39 ครับผมเป็นค่ายใหม่ครับผู้ชมนะจัดดูหน่อยดิทุน 5,000 อะไรมาอ่ะลองกระหน่ำดูหน่อยครับผมว่ามันจะพอได้เล่มไหมผู้ชมนะกับของใหม่ไม่รู้จะใช้อะไรไหม ลุ้นดูหน่อยครับผมตอนนี้ก็หน้าสเต็ปเนาะของเขาแพ้รถแมพตอนนี้ก็เหมือนกับจะมั่วตัวอยู่ผู้ชมนะมีเสมอติดมาด้วย ลองลุ้นดูแถวนี้มาอะไรเอ่ย โอ้โหชนะแล้วไปเรียกทำไมวะน่ะ อ๋อ 3-0นะผมแดงมาครับผมตอนนี้แถว2เป็นสเต็ปคู่คุณผู้ชมนะ มาสเต็ปคู่อ่ะเขาไพ่คู่แตกด้วยครับผม จับประเด็นครับผมจับประเด็นแถวหนึ่งให้ได้ครับผมแต่ตอนนี้แถวหนึ่งเราไม่รู้ว่ามันเป็นคู่หรือขี้แต่ที่แน่ๆแถวสองอ่ะเป็นคู่อ่ะน้ำเงินไปครับผม เป็นหน้าขี้แล้วกันท่านผู้ชมนะเล่นเป็นน้ำเงิน3แดง1แล้วกัน เพราะว่าเราคิดว่าแถวหนึ่งอ่ะเป็นหน้าขี้แล้วกัน ตัดแถวสองส่วนแถวสามแถวสี่เราจะเล่นเป็นหน้าขี้ทั้งหมดเลยท่านผู้ชมนะ มันจะไม่ยากตรงแถวสี่อีกมีเสมอติดอยู่โอ้โห เอาลองใส่ไปผมก็น่าจะสลับยาวไหมเอ่ยเรียบร้อยหมายเลขกระตูมาดีครับสวยงามเอา มา10,000นะผมสวย เอาเรื่องมาบอกตรงนะสมมติว่าสมัครยุทธไปใหม่นะเปิดเดี๋ยวนี้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหเครื่องเลยแน่นอน เจ้ามือเครื่องแน่นอนครับผม ถ้าเกิดเล่นจริงๆก็น่าจะบงแตกนะผู้ชมนะได้แล้วหนีเลย เปิดนี้เสี่ยงเหมือนกันนะผู้ชมนะเปิดนี้เสี่ยงเหมือนกันนะผม รอให้มันออกก่อนแล้วกันเราค่อยตามไม้หน้าผู้ชมนะเพราะว่ามันมีเสมออยู่ด้วยเห็นไหมน้ำเงินแดงเสมอโอ้โหมันอ่านยากคุณผู้ชม มันไปยากครับผมไม่รู้มันจะมาตัวไหนครับผมมันพร้อมที่จะมาได้ทั้งสองตัว เอาดิโอ้โหก้าวแล้วน้องเอ้ย น้ำเงินมาว่ะ น่าจะลงแค่2ครั้งนะผู้ชมนะ แถวสองก็ต้องเป็นหน้าขี้นะผู้ชมเอ้ยต้องเป็นหน้าคู่ดิ เหลือ10,000ครับผม เหลือ10,000ครับผมโอ้โหเอาพอวัดก็วัดไปครับผมแดงไปเดินหน้าคู่แล้วกันให้แถวสองกับแถวห้าเหมือนกันนะผู้ชมนะ แต่ช่วงหลังๆนี้มันจะมีแบบนี้นะแถวหนึ่งแถวสองแถวสามแถวสี่ หน้าเหมือนกันเลยขี้ก็คือว่าขี้ทั้งสี่แถว ส่วนห้าหกเหมือนกันน่ะตอนนี้มันเริ่มฮิตมาแตกแถว ฮิตมาตัดแถวห้าแถวหกแล้วบางทีก็ตัดแถวหกตัวเดียวอ่ะโหย ยิ่งไปทั่วเลยครับผม ยิ่งอ่านยากครับผมแบบนี้อ่านยากนะ ถ้ามันตัดแถวห้าแถวหกอ่านยากครับผมหกแต้มยังไงหลังบ้าน เอาดีครับทำมือแบบนี้ก็สวยงามโอ้โหไพ่คู่แตกด้วยครับผมมา19,000ครับผม โอเคกำไร14,500ครับผม พอได้เลี่ยมครับผม <laughs> พอได้เลี่ยมครับผม19,000กำไรเท่าไหร่วะกำไรหมื่นกำไร14,000กำไร14,500ครับผม แดงไปครับผม ให้มันเป็นหน้าขี้ท่านผู้ชมนะเพราะว่าตอนนี้เราตัดแถว2กับแถว5ให้แถว1ไอ้ที่มันมีเสมอนับเป็นขี้ไปเลยส่วนแถวที่4คิดว่าเป็นเสมอให้เป็นขี้ไปเลยท่านผู้ชมนะ เอาดิทบหมดตากครับผมยังไงวะ มัน3แต้มเราโอ้โหเรา2แต้ม หลังบ้านเพื่อนหลังบ้านเพื่อนเอาดีๆนะเว้ย4แต้มก็พอครับผม <laughs> 4แต้มก็พอเอาโอเคครับผมแตกทุกไม้ผู้ชมนะ ถือว่าแตกทุกไม้นะเท่าไหร่วะเนี่ย37,000โอ้โหพอครับผมพอเลยกำไร30,000นะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในเกมต่อไปดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไปสวัสดีครับ